โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
นี่แหละทางสะดวก
หายากทำไมเลมันหายากหาเย็นอย่างนี้ มันต้องอยู่ที่นี่สิ
ไม่อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อเด็กแค่มักซื้อของไม่มันขโมยของ
ผมเอาของมาให้แล้วครับ
เอออู้ขอบใจลูกโอ้โอ้
จ้าเอยอเนนเอ
เออตัวอะไรอ่ะ
หนานี้เองมาได้ไงเนี่ยได้ผมผิดเองอ่ะผมก็แค่เอาขนมมาให้พ่อผมกินเฉย
ไม่เป็นไรไอ้โง่เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เดี๋ยวก่อนนะ คนนั้นยังไม่ได้จ่ายค่าขนมของเรานี่นะ
โอ้เชื่อผ่านแล้วเขายังไม่ลืมเลยว่าโอ้เชื่อผ่านแล้วก็โลดนี้ก็เด็กกว่าว้าว
เดี๋ยวก่อนคุณ ตังค์ยังไม่จ่ายเลยคุณ
ไม่จ่ายก็ไม่จ่ายว้ายไม่มีตังค์แล้วกูเปย์เข้าไปหมดแล้ว
อ้าว
โอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วยมันมีคนจะมาเอาตังค์ฉันช่วยด้วย โอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วยไปทางไหนดีไปทางนี้ดีกว่า โอ้ช่วยด้วย มันน่ากลัวจริงๆเลย แค่ตังค์ยี่สิบบาทเองทำไมต้องขอกันอย่างนี้ กูบอกเลยไม่มีตังค์อ้าวฉันมีเลยด้วย กินดีกว่า ยำยำ อ๋ออร่อยจริงๆเลยโอ้ยว่าแต่ว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ยที่นี่ที่ไหนวะกูวิ่งเลยกูไม่รู้ตัวเลยว่ากูอยู่ที่ไหนว้าว แต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นเมืองที่สวยดีนี่ว่า ฉันชอบแฮะ โอ้
หม้อครับหม้อหม้อ
ฉันชอบที่นี่จังเลยแต่ฉันไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน มันก็วิ่งมานานแล้วฉันก็ไม่รู้มันกันว่าที่นี่ที่ไหนแต่ว่ามันเป็นเมืองที่สุดยอดไป เลยฉันชอบที่นี่จังโอ้มีภัตตาคารอาหารด้วยถ้าวันไหนฉันมีตังค์เออหรือยังไงฉันจะมาเช่าอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่นี่ <laughs> ฉันชอบจริงๆเลย
โอ้พี่ครับพี่ครับสนใจหม้อไหมครับพี่ครับ
เออ หมอเหรอ
เจอกับหม้อไปแล้วยี่สิบบาทเองหม้อครับ
อ๋อ เออผมขอถามนะผมไม่เอาคนนามออย่างคุณหรอกมันน่าสมเพชเกินไป <laughs>
เอาอะไรวะ
โอ้ฉันดีใจจังเลยที่ฉันได้มาอยู่ที่นี่ว้าวฉันไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหนเลยมันมันสุดยอดไปเลยมันมหัศจรรย์จริงๆโอ้ และฉันก็ดีใจที่ฉันได้ละไอ้นาโมนั้นด้วยว้าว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 ฉันดีใจจริงๆเนี่ยนะ ซ่องเรื่อยๆอยู่ทิ้งแม่งเลย โอ้
ไอ้เหี้ยมึงมากระทืบกล่อง
ดีใจจังเลย
มากระทืบท่อกูมึงเอาขนมเลมาใส่ให้กูอีกไอ้เหี้ย ขยะจังวะ
วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขมากๆเลย ฉันไปกินไอติมมาอร่อยมากๆเลย ว้าววิวตรงนี้สุดยอดไปเลยฉันชอบมากโอ้ สุดยอดไปเลย โอ้ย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 ผมขอโทษครับผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับผมขอโทษจริงๆนะครับ
เอ่อเอ่อเอ่อไม่เป็นไรครับเอ่อผมรีบต้องรีบไปแล้วเอ่อเอ่อจะเอ่อไปไปแล้ว
โอ้คนนี้เขาเป็นคนดีจังเลยฮะอภัยฉันได้ด้วยว้าวคนให้อภัยขนาดไหนแต่ว่าฉันรู้สึกแปลกๆทำไมมันหลีกไป และน้ำเสียงก็ สั้นๆต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลย
โอ้ยซื้อก็ไม่ค่อยจะซื้อเนาะซื้อก็ยังติดตัวเอกโอเซนกันเก่งจังเลย โอ้ยเอ่อท่านครับเอาไงกับอ่าธุรกิจดีครับ
อย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลยเดี๋ยวทำให้ฉันเครียดเข้าใจ ฉันเครียดเรื่องธุรกิจมากเลยนะ
ฮะ
รู้ไหมเส้นทางที่ฉันส่งยาเนี่ยโดนตำรวจจับไปหมดเลย
อ๋อ
และเหลือแต่แกเท่านั้นน่ะที่ส่งยาเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอครับ
เออสิใช่แล้ว
โอ้ย น่ากลัวน่ากลัว
หืมมีคนออกมา ฮัลโหล
ได้ข่าวว่าแกมีของใหม่เออเอามาดูด้วยนะเอออย่าบ้านั่นนะ
มีสิมีเป็นลังเลยล่ะ
<laughs> จริงเหรอไอ้หน้าตูดเอ้ย
ก็มีสิไม่ได้โม้
โอ้ยอย่ามาขี้โม้นะเดี๋ยวเดี๋ยวชั่วโมงนี้พรุ่งนี้ไม่เห็นนะโดนแน่นะ
อ่าเอากี่แพ็คอะ
เออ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 เอาเอาเอามาให้หมดเลยเออ
ว่าไงนะเอาจริงดิ
เออเอาเอาเอาแค่หนึ่งพันก็พอนะ
หนึ่งพัน
เก็บเยอะเกินเดี๋ยวกูตายเอาเออ
โอเคโอเคได้เดี๋ยวส่งไปให้โอเค
โอเค อย่าเบี้ยวนะ
เออไม่เบี้ยวอยู่แล้วนะ
อ่าหนึ่งพันเลยเหรอท่านโหนี่มันทั้งลังของพวกเราเลยนะท่าน
ต้องทำนะ ถ้าพลาดขึ้นมาแล้วก็ พวกเราล้มละลายแน่
โอ้ยต้องรีบแล้วโอ้ยตำรวจไม่มี เออ เออที่นี่เหรอวะเออที่นี่ที่ที่เป็นเอ่อ location อ่าโอเคต้องรีบแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย เออไม่มีใครอยู่เอ้ย ห้องนี้สินะโอเค เฮ้ย เออเออคุณลูกค้าครับ
<laughs> อะไร
เออเออคุณลูกค้าครับอ่าเอาของมาส่งแล้วเนี่ย
เออไหนไหนไหน เดี๋ยวเดี๋ยวตรวจของแป๊บนึงนะ โอ้มีแถมกระดาษด้วยสุดยอดไปเลย
อ่า อย่าลืมจ่ายเงินด้วยครับ
เอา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 ไปเลยเอาไปเลย
เงินครับเงิน
เอาเลยนี่นี่เป็นก้อนเลยนะ
เออ โอ้
ควันขโมงห้องเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอโอเค โอเคขอบคุณใจมากขอบคุณใจมากเออ
เอาไว้จะดูต่อแล้วไปไปไกลๆรอเฮ้ย
โอ้ มีความสุขจังเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยได้เงินมาแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยตำรวจไม่มีนะเออเออเออต้องรีบไปแล้วเออ
เดี๋ยวนะ คนนั้นคนคนจางเลยมันจะกันมาเขินนะ เดี๋ยวนะ คนนั้นดูท่าทางมีพิรุธจังเลย ถ้าใครเจอเข้ามาวาดดี ไม่แปลกเลย เดี๋ยวนะ ฉันได้กินแปลกๆโอ้ยขอดมอีกที โอ้ยกินแปลกๆจังเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปแล้ว <laughs> กินมาอยู่ที่ห้องนี้ ว้าวกินแรงจริงๆเลยเดี๋ยวนะมันอ่านว่าไม่มีใครอยู่ไม่มี ไรสาระทุบแม่งเลย โอ้ยฮัลโหลมีใครอยู่ไหม อ้าวโอเคไม่ได้ยินโอเคฉันจะไปเข้าไปแล้วนะสามสองหนึ่ง แต่ฉันได้กินอยู่แต่ว่า มันอาจจะเป็นน้ำหอมของห้องก็ได้ ดูท่าทางก็ไม่มีใครอยู่ อืม เขาไม่มีอะไรเลย โอเคไปแล้ว โอ้ยปวดเยี่ยวจังเลย เข้าห้องน้ำดีกว่า กูปวดเยี่ยวจังเลย พักก็แล้ว เออสวัสดีค่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้บ้านมีคนเข้ามาในห้องกูไอ้เหี้ยมุดท่อแม่งเลยกูไม่อยู่แม่งเลย
โอ้โอ้โอ้กลับมากลับมาเดี๋ยวนี้เลยกลับมากลับมากลับมาแล้วกลับมาวันนี้กูไปไหนกลับมาแล้ว
โม่กับโม่โม่ไปยี่สิบบาทกับโม่โม่ไม่มีเงินมาซื้อเลย
เออเออ เออ เออ อ้าวฉันรอดแล้ว <laughs> มันไม่เคยตามจับฉันได้หรอกเพราะว่าฉันนะคือความเร็วแสงยังไงล่ะ <laughs> มุดท่อแค่นี้ไม่ก็จับตามตามจับกูไม่ได้หรอก <laughs> แม่งเอ้ยปิดไปดีกว่า ว้าวสดชื่นจริงๆเลยอ่ะโอ้ขยะเหม็นชิบหายเลย เออเดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ
ไม่
อ่าท่านครับอ่าได้ได้เงินมาแล้วครับ
หืม
อ่านี่ฮะ
โอ้ว้าวกำไรดีมากเลย สตีฟคุงฉันภูมิใจในตัวแกมากเลย
อ่าอ่าครับครับอ่า
ไม่อยากจะเชื่อว่านายจะทำได้ดีนายควรจะได้เลื่อนตำแหน่งเนี่ยนะแต่จะได้เงินเดือนดีๆด้วยนะหลังจากจบงาน
อ๋อจริงเหรอครับโอ้
เออเออเดี๋ยวนะ งานที่เราที่นายทำอะไปรอดปะเนี่ย
เอ่อผมก็คิดว่าน่าจะนะครับ อ่าสดชื่นจะทำงานเสร็จแล้ว อ่า เสียงอะไรวะ เฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ยลำลำตัวหรือเปล่า
ว่านั่นไงคนโน่นคนขายคนขายโน่นไงโน่นไงคุณตำรวจโน่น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 คนขายอยู่โน่นเร็วไปจับมันเลยไปจับมันเลย
โอ้โห
ฮะตำรวจเออชิบหายนะเร็วเร็วเร็ว ชิบหายของจริงชิบหายของจริง ท่านครับท่านครับเกิดเรื่องแล้วท่าน
เอออย่างเกิดอะไรขึ้นฮะ
เออลำตรวจมาแล้วครับมากันเยอะด้วย
ว่าไงนะบอกฉันอีกที
ลำตรวจครับลำตรวจเต็มข้างล่างเลยครับท่าน
อืมอืมอีเอ๊ะจะไปดูดิ เอางานงอกแล้วไง
ไปไหนดีท่านเราจะหนีไปไหนดี
ข้างบนไงไม่น่าถามไป เอวิ่งสิเอวิ่งมาเร็วสตีฟโอ
ไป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  ท่านขึ้นดีขึ้นดีเออ
โอเคขึ้นขึ้นขึ้นมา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 เลย
เออเฮลิคอปเตอร์เร็ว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  เฮ้ย
เออ
ลำตัว
เออเออเออ เออเครื่องบินฉันเอาจอดไว้ข้างล่างแล้วนะพวกนายต้องขอบคุณฉันนะ <laughs> มันสวยจังเลยมีไฟด้วย <laughs> สวยจังเลย
เฮ้ยกระเป๋า
เออ เออเดี๋ยวนะ
ก็จะ
พังหมดเลย
ไม่นะ
เอาไงดีครับท่าน หอเราก็พังไปแล้วเออแล้วเราจะทำไงกันต่อดีเออเราจะทำดีกันต่อครับท่าน
สตีฟคง สงสัยว่าเราคงได้ไปนอนที่คุกแล้วล่ะ
อ๋อเด็กๆไปนอนในห้องกงกันเถอะ
ผมไปด้วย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 
ก็นั่นแหละ
<laughs> ผมไปด้วย
ก็นั่นแหละครับ
ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย
ก็นั่นแหละสตีฟคง
หลังจากนั้นแก๊งค้ายาเสพติดก็ถูกจับกันหมด แล้วนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พี่โตได้กอบกู้จักรวาลนี้ไว้ แล้วก็สุภาษิตประจำวันนี้ ตำน้ำพริกกระเด็นเข้าตาฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ขอบคุณครับ
โอ้รอดแล้วรอดแล้ว เออ เออเสียงรถตำรวจไอ้เหี้ย หนีแม่งเลยไม่อยู่แม่งแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก อีดาโต้